กับเจ้าทับทิมทองนะครับ น่าจะไม่พลาดนะครับมองอยู่ไกลๆครับสามช่องเสาไฟฟ้าครับ ต่อป่านะครับ ครับ เป็นต่อป่านะครับ วันนี้วันที่สามวันที่สอง ตุลาสองห้าหกสามนะครับ ทีมงานของเราครับกำลังลุ้นกันนะครับ กำลังลุ้นครับ กำลังลุ้นนะครับเดี๋ยวไปเข้าไปดูครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ อยู่ทางโน้นครับเจ้าทับทิมทอง เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ได้ตัวหรือเปล่าไปดูกันครับ สามช่องเสาไฟฟ้านะครับ เมื่อกี้ได้มาหนึ่งแต้มกับเจ้าทับทิมทองอีกจุดหนึ่ง นี่เป็นจุดที่สองนะครับ น่าจะได้ตัวนะครับ เสียงกลาง เสียงกลางๆครับนกเจ้าถิ่น แต่ไม่รู้กี่กุกเมื่อกี้มี สองกุก สองกุก อยู่ตัวนึง นะจุดนี้นะครับ สามช่วงเสาไฟฟ้านะครับ ครับเยอะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ไปดูครับได้ตัวหรือเปล่า เงียบเลยนะครับน่าจะไม่พลาดครับ น่าจะไม่พลาด น่าจะไม่พลาดนะครับ แต้มที่สองของวันนี้ครับ เจ้าทับทิมทองครับ อ๋ออ๋อ ได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวกันนะครับมาลุ้นดูกันนะครับ ต่อป่าต่อต้นไม้นะครับ โอ้เรียบร้อยจริงๆครับ ครับอยู่ข้างบนนะครับ ครับเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ